wehappynow โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์อะไรที่ทำให้คุณมีพลังกฎของพลังบวกคือเราจะทำอะไรก็ได้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วเรามีชีวิตเรามีพลังเรามีความคาดหวังและเรามีสิ่งที่ตอบสนองไปในทางที่ดีเราจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้โดยที่เราไม่เหน็ดเหนื่อยแต่ให้เราหยุดทำในสิ่งที่เป็นพลังลบพลังลบก็คือทำอะไรแล้วเรารู้สึกหดหู่น่าเบื่อหน่ายรู้สึกไม่มีพลังและทำให้ชีวิตเราเริ่มตายลงตายลงถอยหลังลงทุกวันทุกวันเราควรที่จะหยุดทำเด็ดขาดเพราะว่าชีวิตนะครับมีแค่ปัจจุบันถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองฝันใฝ่ตัวเองต้องการมันจะมีพลังและมีพลังงานดีๆต่อยอดทำให้เราทำมันต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบมันเป็นพลังลบมันจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายน่ารำคาญน่าเซ็งและหงุดหงิดทำให้เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่มีผลงานมันจะเป็นพลังลบพลังลบต่อไปเรื่อยๆสิ่งนี้ครับเราควรต้องหยุดมันแล้วขจัดมันออกจากชีวิตเราเราลองดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้งานของเราเนี่ยเป็นพลังบวกต่อยอดต่อไปเรื่อยๆเพื่อพลังที่ดีจะเข้ามาสู่เราในการทำงานในวันต่อไปเรามาเป็นเพื่อนกันนะครับจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ